Welcome back TK Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นก็คือ AH-64E Apache Guardian ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยและมีความสามารถสูงสุดในตระกูล Apache ของกองทัพสหรัฐอเมริกาหลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของ Apache กันมานานนะว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เปรียบเสมือน นักล่าบนท้องฟ้า และในปี 2025 นี้ AH-64E ก็ยังคงครองตำแหน่งหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าเกรงขามที่สุด Apache Guardian ถือกำเนิดขึ้นมาจากการพัฒนาต่อยอดของ AH-64D Longbow โดย Boeing ได้ทำการปรับปรุงทุกด้านเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ฉลาดขึ้น ความสามารถในการรบกลางคืนระบบอาวุธที่แม่นยำกว่าเดิมและที่สำคัญคือการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายที่ทำให้ Apache กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังผสมผสานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านรูปลักษณ์ภายนอก AH-64E ยังคงเอกลักษณ์ของ Apache ด้วยตัวถังทรงดุดันหัวเรดาร์โดมขนาดใหญ่ที่ติดอยู่เหนือโรเตอร์หลัก และปีกสั้นสองข้างที่ใช้สำหรับติดตั้งอาวุธครบชุด ตั้งแต่จรวดไฮดรา 70 มิลลิเมตร ไปจนถึงมิสไซล์ AGM 114 Hellfire ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำในการทำลายรถถังหรือเป้าหมายภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศสติงเกอร์เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูได้ด้วย ห้องนักบินของ AH-64E ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดใช้จอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบนักบินและนักบินร่วมสามารถแบ่งปันข้อมูลได้ทันทีแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Link 16 ซึ่งเป็นเครือข่ายข้อมูลทางทหารมาตรฐาน NATO ทำให้ Apache Guardian ไม่ได้เป็นเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์จู่โจมเดี่ยว แต่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อที่สามารถควบคุมโดรน UAV หรือรับข้อมูลจากกองกำลังภาคพื้นได้อย่างลื่นไหล ในด้านเครื่องยนต์ AH-64E ใช้เครื่องยนต์ P700 GE 701D Turboshaft 2 เครื่องกำลังขับรวมกว่า 3,800 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการกว่า 480 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ความทนทานสูงสามารถบินได้แม้สภาพอากาศเลวร้ายหรือสนามรบที่เต็มไปด้วยฝุ่นทราย การออกแบบยังรองรับการบินในพื้นที่ภูเขาสูงหรืออากาศร้อนจัด ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ AH-64E พิเศษกว่ารุ่นเก่าๆ คือความสามารถในการควบคุม UAV จากห้องนักบินโดยตรงหมายความว่าขณะที่ Apache กำลังปฏิบัติการนักบินสามารถใช้โดรนเพื่อสอดแนมพื้นที่ล่วงหน้ากำหนดเป้าหมายหรือแม้แต่สั่งยิงได้เลยโดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปใกล้เขตอันตราย เทคโนโลยีนี้ทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพและปลอดภัยขึ้นอย่างมาก ในปี 2025 กองทัพสหรัฐยังคงใช้ AH-64E เป็นกำลังหลักในหน่วยรบจู่โจมทางอากาศ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางและเอเชียแปซิฟิก ซึ่งความตึงเครียดทางการทหารยังคงมีอยู่อาปาเช่การ์เดียนได้พิสูจน์แล้วในหลายสมรภูมิว่ามันสามารถทำลายเป้าหมายได้แม่นยำ สนับสนุนทหารภาคพื้นดินได้อย่างดี และยังสามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยระบบป้องกันตนเองแบบอัตโนมัติ เช่น AAR 57 Common Missile Warning System ที่ตรวจจับและปล่อย flare หรือ chaff เพื่อหลบหลีก missile ด้านราคา AH-64E Apache Guardian ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ราคาถูกราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านดอลลาร์ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และแพ็กเกจที่ลูกค้าต้องการ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ราวๆกว่าพันล้านบาทต่อเครื่องนี่ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาและอาวุธที่ติดตั้ง แต่สำหรับประเทศที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์จู่โจมระดับแนวหน้า ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเพราะสิ่งที่ได้คือความเหนือกว่าศัตรูในทุกมิติ หลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐก็สั่งซื้อ AH-64E เช่นอินเดีย อินโดนีเซีย กาตาร์ และเกาหลีใต้ ซึ่งเลือกใช้เพราะมั่นใจในประสิทธิภาพของมัน แม้ราคาสูงแต่คุณสมบัติที่ได้กลับมาคือความมั่นใจว่ามีเครื่องมือที่สามารถพลิกสมดุลของสนามรบได้จริง ถ้ามองในแง่ประสิทธิภาพต่อราคา AH-64E ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุดในโลก ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการสอดแนมการสนับสนุนทหารราบและการป้องกันตัวเองทำให้หลายกองทัพเลือกใช้เป็นกำลังหลักแทนที่จะพึ่งพาเครื่องบินรบเพียงอย่างเดียว เพราะอาปาเช่สามารถบินใกล้พื้นที่ปฏิบัติการมากกว่า มีความคล่องตัวและใช้เวลาเตรียมการน้อยกว่า อาปาเช่การ์เดียนยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคตโบอิงยังคงพัฒนาซอฟต์แวร์และระบบใหม่ๆ เพื่อเสริมศักยภาพให้กับเครื่องรุ่นนี้ เช่นการติดตั้งระบบอาวุธเลเซอร์ในอนาคต หรือการเพิ่ม AI มาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบ เพื่อให้นักบินตัดสินใจได้เร็วขึ้น สิ่งนี้ทำให้ AH-64E ยังคงมีอนาคตยาวไกล และไม่ถูกแทนที่ง่ายๆ แม้กองทัพสหรัฐจะกำลังพัฒนาโครงการเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่อย่าง Future Vertical Lift สรุปแล้ว AH-64E Apache Guardian คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่รวมทุกความสามารถไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นพลังทำลายความคล่องตัวความทนทานหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยปี 2025 มันยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพสหรัฐและอีกหลายประเทศทั่วโลก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ชื่อของอาปาเช่ยังคงน่าเกรงขาม และได้รับการยอมรับในฐานะนักล่าที่แท้จริงบนท้องฟ้า อย่าลืมกดติดตามช่อง TK Studio ของเรา